สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today กับการสรุปข่าวของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีข่าวฟุตบอลอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ เป็นข่าวใหญ่เนี่ยก็จะมาสรุปให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันในทุกเช้านะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังเศร้ากันอยู่นะฮะสำหรับทีมชาติไทยที่ชนะสิงคโปร์ สามหนึ่ง ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับก็ประตูได้เสียเท่ากันคะแนนเท่ากัน แต่ว่า head to head เนี่ยเราเป็นรองจีนนะฮะก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับอ่ะไม่เป็นไรค่อยมาว่ากันใหม่นะฮะอ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวในวันนี้นะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับใครอยากจะสดชื่นตลอดในช่วงบ่ายในการทำงานนะฮะก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับแล้วก็ฝากโปรโมชั่นดีๆครับ Suzuki Easy Drive ครับ เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆผ่อนสบายในสไตล์คุณครับเลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนนะครับโปรโมชั่นพิเศษครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้รายละเอียดเพิ่มเติมครับไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ข่าวเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของเชลซีก็วนเวียนอยู่ในตำแหน่งกองหน้ากันเหมือนเดิมนะครับมาเริ่มกันที่ The Athletic ครับรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยมองว่าเทรโวชโลบาครับไม่เหมาะกับแนวทางที่จะขึ้นเกมจากแดนหลังของเอนโซ โมเรสกาโดยฟูแล่มเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่สนใจนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้นะครับก็ดูแล้วโทซินอาดาราบิโอโยย้ายเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องมีใครออกไปเพิ่มอีกนะครับก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วถ้าจำกันได้ก็ชาโลบามีข่าวกับแมนยูแล้วก็เงียบไปนะฮะ ขณะเดียวกันครับ The Athletic บอกว่าเชลซีเนี่ยไม่สนใจที่จะขายหรือปล่อยยืมอังเดรซานโตสในฤดูกาลหน้านะฮะเขาถูกวางไว้ให้อยู่กับเชลซีต่อไปและมอง ว่าทางอังเดรซานโตสเนี่ยเหมาะสมอย่างมากกับสไตล์การเล่นของมาเรสกาที่จะใช้ผู้เล่นหมายเลขหกหรือหมายเลขแปดนะครับก็เดี๋ยวรอดูฮะอยากเห็นฝีเท้ามานานและอังเดรซานโตส พอมาเล่นกับเชลซีแล้วจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็อัปเดต รายชื่อของนักเตะเชลซีครับที่ไปเล่นในยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับอัลเบเนียนี่มีโบรยาเบลเยียมมีลูกากูนะฮะก็ยังนับว่าเป็นนักเตะเชลซีอยู่นะฮะอังกฤษมีกัลลาเกอร์กับพาวเมอร์เนเธอร์แลนด์มีแมสเซนนะครับเซอร์เบียมีเปโตรวิชสเปนมีคูคูเรยาแล้วก็ยูเครนมีมูดริกนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีรายงานบอกว่ารีซเจมเนี่ยไปเดินแบบให้กับนาเมียชครับแบรนด์ streetwear สุดหรูสำหรับผู้ชายในลอสแองเจลิสนะครับก็ รีบหายเจ็บกลับมาแล้วกันนะสำหรับรีซเจมนะครับขณะเดียวกันนะครับมีบทสัมภาษณ์ของโนนี่มาดูเอเก้ครับออกมาบอกว่าผมจะลองทำงานให้หนักกว่าคนอื่นในฤดูกาลหน้าเพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมทำงานหนักกว่าคนอื่นผมก็จะเก่งกว่าพวกเขา ขณะเดียวกันฮะข่าว ที่เป็นข่าวใหญ่ในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ตัดไปได้อีกคนหนึ่งสำหรับกองหน้าที่เชลซีให้ความสนใจนั่นคือเบนจามินเซสโก้ครับเพราะว่าฟาบริซิโอโรมาโนรายงานบอกว่าเบนจามินเซสโก้เนี่ยตัดสินใจที่จะอยู่กับไลป์ซิกต่อไปครับและได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่มีการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นการตัดสินใจของกองหน้ามากความสามารถรายนี้คล้ายกับตอนเออร์ลิงฮาแลนด์ครับที่เคยตัดสินใจตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์เซสโก้จะอยู่ต่อที่ไลป์ซิกครับและจะมีการตกลงสัญญาลูกผู้ชายเพื่อการย้ายออกในอนาคตก็คล้ายๆกันนะครับคือสิ่งที่โรมาโน่บอกที่มีการปรับปรุงสัญญาก็คือก็คงจะปรับเรื่องของ ค่าฉีกสัญญาห้าสิบห้าล้านปอนด์นะครับที่สุดท้ายแล้วไลป์ซิกก็คงมองว่าเซสโก้น่าจะทำเงินได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นในเคสของเซสโก้กับเชลซีนะฮะ แทบจะตัดไปได้เลยนะครับพอตัดเรื่องของเซสโก้กับเชลซีออกไปเนี่ยแมตต์ลอครับสื่อระดับ tier top ๆเนี่ยก็รายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยยกระดับความสนใจในตัวของจอห์นดูรันครับกองหน้าของแอสตันวิลล่านะครับ ซึ่งโรมาโน่ก็รายงานคล้ายกันครับ บอกว่าจอห์นดูรันเนี่ยให้ความสำคัญกับเชลซีมากกว่าสโมสรจากอิตาลีครับโดยค่าตัวที่วิลล่าต้องการเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าแพงใช้ได้นะสำหรับจอห์นดูรันนะฮะขณะที่การเดียนก็รายงานบอกว่าเชลซีอยากได้จอห์นดูรันอยู่ในดีลสลับตัวกับคอนอร์ กัลลาเกอร์ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคาดว่าวิลแอสตันวิลล่าจะเรียกค่าตัวประมาณสี่สิบล้านปอนด์ขณะที่เชลซีอยากได้อย่างน้อยห้าสิบล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของกัลลาเกอร์ ขณะที่การเดียนก็รายงานเพิ่มเติมว่าจอห์นดูรันเนี่ยไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของอูไนเอเมรี่และเคยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่สามนัดนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแอสตันวิลล่าในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ขณะเดียวกันข่าวนี้ก็อาจจะทำให้แฟนเชลซีได้ยิ้มหน่อยตรงที่แมตต์ลอเลยนะฮะรายงานบอกว่าเชลซีต้องการกองหน้าครับแล้วก็แบ็กซ้ายคนใหม่ในซัมเมอร์นี้ แล้วก็เชลซีเนี่ยยังชื่นชมในตัวของไมเคิลโอลิเซ่ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันอีกข่าวหนึ่งที่ พลิกกลับมาเฉยเลยฮะหลังจากที่เซสโก้ทำท่าว่าจะอยู่ต่อนะครับ วิกเตอร์โอซิมเฮนเชลซีไม่ให้ความสนใจแล้วเนื่องจากค่าตัวแพงทีนี้เชลซีต้องกวาดหากองหน้าไปเรื่อยแมตต์ลอรายงานแบบนี้ครับว่ารายชื่อกองหน้าที่เชลซีสนใจเนี่ยอาจมีชื่อเด็กเก่าอย่างโดมินิกโซลันกี้ด้วยนะครับโดยที่ค่าฉีกสัญญาของโซลันกี้เนี่ยอยู่ที่หกสิบห้าล้านปอนด์นะครับคือถ้าค่าตัวระดับหกสิบห้าล้านเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะโซลันกี้นะครับแพงเกินไปนิดนึงนะฮะขณะเดียวกัน Sky Sport รายงานว่า Wolves ครับเอเวอร์ตันและซาแธมป์ตันต้องการที่จะเซ็นสัญญากับอามาโดโบรยาแต่พวกเขาต้องขายนักเตะให้ได้ก่อน นอกจากนี้แมตต์ลอรายงานว่าเซซาเน่คาซาเดครับได้รับความสนใจจากทีมในต่างประเทศและอาจจะได้รับการอนุญาตให้ย้ายออกจากทีมนะครับไปไปมาๆจะไม่ปั้นซะแล้วนะสำหรับเซซาเน่คาซาเดนะฮะขณะเดียวกันครับก็มี รายงานครับเรื่องของเอสเตวาวิลเลียนก็ไม่จบสักทีนะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยใกล้ปิดดีลในขั้นตอนสุดท้ายของดีลเอสเตวาวิลเลียนแล้วนะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์บวก add-on อีก สิบหกจุดแปด นะครับถึงแม้ว่าการเซ็นสัญญาจะล่าช้านะครับแต่ดีลนี้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ขณะที่ อี เอส พี เอ็น เนี่ยก็รายงานบอกว่าไอวานโทนี่โจนาธานเดวิดและเจอชัวเซ็กซี่ครับอยู่ในรายชื่อที่แมนยูไนเต็ดสนใจนะครับซึ่งรายสุดท้ายเนี่ยเจอชัวเซ็กซี่เนี่ยเหมือนหน้าสุดท้ายแล้วน่าจะไปอยู่กับฝั่งของเอซีมิลานมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้อง เรียกว่ากวาดหากองหน้ากันไปนะสำหรับทางแมนยูแล้วก็เชลซีนะครับ อ่ะเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรครับกับการที่เชลซีอาจจะต้องกลับไปไล่ล่าโดมินิกโซลันกี้แล้วก็อีกคนที่กลับมามีข่าวเนี่ยชื่นชอบเหลือเกินก็คือจอห์นดูรันนะครับถ้าต้องเลือกคนใดคนหนึ่งในสองคนนี้เพื่อนๆชอบคนไหนมากกว่ากันหรือว่าไม่ชอบเลยก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ